แดง
อ๋อซึ่ง
นะครับซึ่งเป็นลักษณะของ
เหมือนจริงเลย
ใช่และเป็นลักษณะเฉพาะของ
อ๋อ ค่ะ
วังเจ้านายหรือพระตำหนักในสมัยรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่3
ซึ่งสมัยก่อนเรายังเป็นวังไม้อยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ยังไม่ได้มีอิทธิพลของศิลปกรรมตะวันตกเข้ามา
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราออกจากพระตำหนักแดงแล้วเราจะไปไหนกันต่อคะคุณวิวัฒน์
ครับ เข้าวังบางขุนพรหมครับ
อ๋อ
อันนี้เราก็จำลองบรรยากาศของ
อันนี้นะคะ
รูปแบบของวังที่ได้รับอิทธิพลของตะวันตกเข้ามานะครับเริ่มมีเรื่องของวัสดุก่อสร้างที่เปลี่ยนไปจากไม้เป็นปูนแล้วแล้วก็มีการแกะสลักนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอาคาร2ชั้นละเราเริ่มมีเทคโนโลยีการก่อสร้างอาคารอะไรเข้ามาครับ
เอาไปค่ะ ค่ะอ๋อออกจากวังแล้วเนี่ยเราไปไหนต่อคะ
ไปวัดเลยครับ
ค่ะ
ตรงนี้ที่คุณก๊อตเห็นนะครับอัน้นี้คือพระศรีรัตนเจดีย์ที่เราจำลองขึ้นมานะครับเรื่องราวเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมของ
โอ ค่ะ ค่ะ
วัด
วัด
เรา มีการจำลองบรรยากาศตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะครับให้เห็นว่าจริงๆ
อืม
แสงที่เข้ามาช่วยทำให้ตัวพระศรีรัตนเจดีย์สวยงามนี่คือแสงของกลางวันกลางคืนเนี่ยตอนเย็นนี่แหละครับ
อ๋อตรงนี้คือแสงก็จะเปลี่ยนไป
ใช่ครับใช่ครับ
เปลี่ยนไปเพราะว่าเจดีย์ใหญ่ที่ครอบอยู่นะครับจะเห็นว่าจะมีช่องที่รับแสงจากด้านนอก
ค่ะ อ๋อค่ะ
จำลองลักษณะรูปแบบของจริงเลยเพราะงั้นแสงกลางคืน
ของจริงเลย ค่ะ
แสงกลางวันแสงตอนเช้าจะมีผลกับองค์เจดีย์ข้างในสีก็จะเปลี่ยน
อ๋อ อื
ครับ
มตอนนี้เราก็เอ๊ะมันอยู่ในลานวัดเลยค่ะอยู่ขออนุญาตไปนั่งพักผ่อนที่ใต้ต้นโพก่อนเดินมาเยอะแล้ว ตรงนี้เป็นอะไรคะ
ครับจริงๆห้องนี้เราก็จะจำลองบรรยากาศของลานวัดจริงๆเลยนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ชมเนี่ยได้เข้ามารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสังคมไทยเราอยู่กับวัดทุกกิจกรรมต่างๆมากมายที่มีก็จะมีอยู่ในวัดเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อืม อ๋อ อื มคู่กับวิถีชีวิตของคนไทยมาโดยตลอด
คนไทยใช่ครับ
ใช่
ค่ะแล้วอันนี้
เข้าวัดบ่อยๆเคยสังเกตไหมว่ามีตำแหน่งอะไรในวัดมาลองเล่นดูได้
ว่า อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะ
จะเป็น multi-touch game ครับ
ให้เราทำไมคะ
ตรง
ให้เราสร้างอ๋อ
จำลองวางเขตพื้นที่ต่างๆลองโยกดูได้ครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนเป็นการอย่างพระระเบียง
ค่ะ ถูกอ๋อ
ที่เรายืนอยู่นี่เป็นการจำลองพระระเบียง
อ๋อและนี่อ่ะก็ลองเล่นดู
นะครับ ลองวางดู
อ่าเจดีค่ะ
ถูกแล้วก็ให้ความรู้ไปด้วยว่านี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อ๋อแล้วคุณวิวัฒน์ขาตอนนี้เรายืนอยู่ที่ห้อง
ดื่มด่ำย่านชุมชนครับ
ค่ะ
เป็นห้องที่ 6นะครับของอาคารแห่งนี้นะเชิญครับ
เกี่ยวกับ ค่ะ
เชิญครับ
ทางนี้นะครับ
ห้องนี้สนุกยังไงคะมีเทคโนโลยีอะไรคะ
ห้องนี้ก็คือผู้ชมจะสามารถเข้ามาเลือกชมชุมชนต่างๆด้วยตัวเองนะครับเราจะมีเทคนิคคือ
ค่ะค่ะ
Shadow Interactive ที่อยู่บนพื้นเมื่อผู้ชมเดินเข้าไปที่พื้นนะครับจะมีสัญลักษณ์ของแต่ละชุมชนนั้นพาไปที่ตู้ของ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
โชว์วัตถุของชุมชนนั้นนะครับ
อ่าอ่ะคุณวิวัฒน์ไหนสาธิตค่ะ
เดี๋ยว ผมสาธิตให้ดู พื้นที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นจำลองจากแผนที่จริงเลยนะครับจุดที่เห็นเนี่ยคือจุดตำแหน่งของชุมชนต่างๆซึ่งเราตอนนี้ในห้องเราแสดงไว้12ชุมชน
ค่ะ อื ม ค่ะ 12ชุมชน
เดี๋ยวผมเลือกสักชุมชนหนึ่งให้ดูนะครับพอเหยียบไปจุดปุ๊บจะมีกราฟิกสวยงามฮะวิ่งนำสายตาเราไปแล้วเราก็มองไป
ค่ะ อ๋อ ไปสู่นู่น
ตู้ไฟตู้
เห็นที่ผนังแผ่นทองคำเปลวถนนตีทองเดินไปดูได้เลยครับว่า
อ่า
ของโชว์คือเรื่องอะไรถ้าสนใจจะฟังวิดีโอวิดีทัศน์ก็ใส่หูฟังแล้วก็
อ๋อ
กด
กดก็จะมีเรื่องราวนำเสนอ
ค่ะ ให้ฟัง
นะครับสารคดี
ถ้าอยากจะดูชุมชนอื่นๆเพียงก็แค่เราเดินไป
มายืนใช่
ยืน
สวยไหมครับ
แล้วตัวก็จะมีรูปนี้นำทางเราไปที่ของจำลองนั้นๆใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับยังใช่ครับยังก็
ครับ
ห้องนี้เป็นยังไงคะคุณวิวัฒน์
ก็นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับแหล่งเที่ยว
อ๋อ
นะครับแหล่งที่น่าสนใจในกรุงเทพเรานี่แหละ
ค่ะ ในกรุงเทพเรา
เราก็แยกเป็นหมวดหมวดนะครับอย่างเช่นตั้งแต่นี้เลยครับหมวดพินิจพิพิธภัณฑ์นะครับรื่นรมชม
ค่ะ อ๋อ
ลมชมสวน
สวน
ค่ะ
สถาปัตย์วัดวัง
ค่ะ
นะครับรวมศัพท์จับจ่ายสำราญการกินจำตัวเอง
ค่ะ ท่านเนี่ย
ใช่ครับ
ได้ไหมครับนี่คุณอุปถัมภ์เป็นเด็กนะฮะ
ก็จะเป็นเอาหน้าเรามาใส่ในแอนิเมชัน
ใส่ในหมวดต่างๆก็จะให้เห็นบรรยากาศของสถานที่บางแหล่งนะคุณก๊อตผม
ค่ะ
ไม่ทำพิพิธภัณฑ์นี้ไม่ทราบนะ
ค่ะ
ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีย่านแบบนี้ในกรุงเทพด้วย
อ๋อ
สำราญ
สำราญการ
อ๋ออันนี้ชอบ
การกิน
กิน
ชอบมากนะ
มาก
นี่
ครับ
ฮะ
ฮะมาแล้วเป็นแม่ค้า
เป็นแม่ค้าเรียบร้อยขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูนะครับ
ห้องนี้จะเป็นที่สนุกสนานมากครับถ้ามากับเพื่อนเป็นกลุ่มเนี่ย
ตลก
มาเป็นกลุ่ม
จะสนุกมาก
นะเราก็จะได้
อ๋อ
รายละเอียด
ผัดไทยผัดไทยค่ะผัดไทย
ถ้าทางคุณจะรวยผมมาขายแข่งกับคุณผมขายโรตีนะฮะ
ยอด คุณขายโรตีนะอันนี้
จนกระทั่งถึงกลางคืนเลยซึ่งตรงนี้นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยก็จะได้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็
ตายละ ค่ะ
ได้ความน่ารัก
นำเขาไปสู่สถานที่จริง
อ๋อ
สนุกสนาน
แล้วก็สนุกสนานว่าเหมือนเขาเป็นหนึ่งหนึ่งในสถานที่จริงนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ใช
ใช่ค่รับ
ครับ
อ๋อก็มีโอรูปสุดท้าย
The
มัสยิด
The Must
Must See
เพลส
See Place
Place
ผู้ชมคะและนี่คือจุดชมวิวของอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์นะคะสวยงามมากๆค่ะ
ใช่ครับรับรองได้ว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
อืม
นะครับตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นจุดรวมสุดยอดสถาปัตยกรรมบนถนนราชดำเนินเลย วันนี้ทุกท่านจะได้เห็นบนชั้น
อืม ค่ะ
4 นี้นะครับ
แต่ควรจะไปชมทั้งหมดก่อนกี่ห้องนะคะคุณอุปถัมภ์
ใช่ครับ ทั้งหมดมี7ห้องนะครับในเฟสแรกใช่ครับผม
7ห้องที่เราไปชมมาเมื่อกี้นี้ค่ะวัดว่าคุณผู้ชมคงอยากมาแล้วล่ะนิทรรศน์รัตนโกสินทร์เนี่ยเปิดปิดกี่โมงคะคุณวิวัฒน์
เราเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยจะเปิดเร็วขึ้นเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
10 โมงเช้า
เป็น10 โมงอยู่ได้ถึง2
ใช่
ทุ่มเลย
ถึง 2 ทุ่มเลยครับ
ถือว่าเป็น night museum ไหมคะอย่างนี้
ใช
ใช่ครับใช่
่
อ๋อนะคะ
เพราะจริงเป็นความตั้งใจของทางเราอยู่แล้วที่
เป็นแห่งเดียว
ค่ะ
ต้องการให้คนเลิกงานเลิกเรียนมีเวลามากขึ้นที่จะมาได้ทัน
ค่ะ อืมบัตรราคาเท่าไหร่
สำหรับผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติ200
ค่ะ
บาท
200 บาท
นะครับแล้วก็เด็ก50 บาท
อื
แต่ว่าช่วงนี้ครับช่วงแรกที่เราเปิดเนี่ยโปรโมชั่นนะครับเราจะเหลือแค่100
ม ค่ะโปรโมชั่น
บาท
บาท
อื
แล้วก็เด็กจะ
ใช่
ม
เหลือ30 บาทจนถึงสิ้นปีนี้เท่านั้น
อ๋อ ค่ะแล้วถ้ามีลูกมีหลานแต่งตัว
อ๋อ
ชุดนักเรียนมานี่ยังไงคะ
อันนี้เข้าฟรีเลยครับ
เข้าฟรี
ใช่
เด็กนักเรียนนักศึกษาในเครื่องแบบแสดงบัตรเข้าฟรีแล้วก็ผู้สูงอายุ
เลย ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จนแล้วก็บุคคล
ภิกษุสามเณรนะครับ
แล้วก็คนพิการ
อ๋อ
ภิกษุสามเณรก็เข้า
เข้า
เข้าชม
ฟรี
ฟรีโอ้โ
ฟรี
ใช่
หเข้ามาเรียนรู้ที่นี่ได้เลย
ใช่ครับ
ใช่
นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยทาง นิทรรศน์รัตนโกสินทร์ยังใจดีค่ะคุณผู้ชมคะมอบบัตรเข้าชม 5 ท่านแต่ 1 ท่านเนี่ย2ใบนะคะ แต่ว่าตอบคำถามหน่อยดีไหม
ดี
ดีครับ
อ้าวค่ะคุณ
ครับดีครับ
ร่วมสนุกกันนิดนึงนะครับ
วัดค่ะ นะคะ
เป็นว่าวันนี้เนี่ยอาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์นะครับเรามีห้องจัดแสดงทั้งหมดกี่ห้องครับ
กี่ห้อง
อ่า
คุณผู้ชมคะรีบตอบเข้ามานะคะที่ saturdaytalk@hotmail.com ค่ะ หรือว่า SMS ค่ะ 4221980 นะคะ รีบตอบค่ะ รีบมาดูที่นี่ค่ะ สนุกมาก ๆ เลยค่ะโหวันนี้ตื่นตาตื่นใจแล้วก็สิ่งที่ได้คือความภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยในกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอุปถัมภ์มากค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณวิวัฒน์ด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะงั้นเราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ